สวัสดีครับนักเรียน วันนี้กลับมาพบกับครูเอ็มอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ครูเอ็มมีสาระดีๆ มานำเสนออีกแล้ว นั่นก็คือเรื่อง เส้นขนานและมุมแย้ง แต่ก่อนอื่น เราไปทบทวนเนื้อหากันก่อนดีกว่าครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย และเรื่องที่เราจะมาทบทวนความรู้ในวันนี้ นั่นก็คือเรื่องเส้นขนานและมุมภายใน ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วว่า การตรวจสอบว่าเส้นตรงสองเส้นนั้นขนานกันหรือไม่ เราจะสามารถพิจารณาจากผลรวมของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ซึ่งพวกเราก็ได้ทราบกันไปแล้วใช่ไหมครับ ว่าเมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งเส้นตรงคู่นั้นขนานกันก็ต่อเมื่อขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันเท่ากับ 180 องศา ซึ่งนักเรียนสามารถพิจารณาได้จากรูปภาพนี้เลยนะครับ จะประกอบไปด้วยเส้นตรง AB เส้นตรง CD ที่ตัดด้วยเส้นตรง XY ซึ่งก็จะได้ว่า เส้นตรง AB และเส้นตรง CD จะขนานกันก็ต่อเมื่อขนาดของมุม 1 และมุม 3 รวมกันมีขนาดเท่ากับ 180 องศา และในทำนองเดียวกัน ขนาดของมุม 2 และมุม 4 รวมกันต้องมีขนาดเท่ากับ 180 องศานั่นเอง และในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้อีกวิธีหนึ่งที่เราจะพิสูจน์ว่าเส้นตรงทั้งสองเส้นเนี่ยขนานกันไหม โดยอาศัยมุมแย้งนั่นเอง เรามาดูกันดีกว่าว่าจากภาพที่ครูกำหนดให้เนี่ยมีมุมไหนเป็นมุมแย้งกันบ้าง ซึ่งจากภาพก็จะเห็นได้ว่าจะเกิดมุมภายในทั้งหมด 4 มุมด้วยกันได้แก่มุม 1 2 3 และมุม 4 ซึ่งมุม 1 และมุม 4 จะเป็นมุมแย้งกัน ซึ่งอยู่กันคนละข้างของเส้นตัด XY นั่นเอง และเช่นเดียวกับมุม 2 และมุม 3 ทั้ง 2 มุมนี้เป็นมุมแย้งกัน ซึ่งทฤษฎีบทของมุมแย้งก็คือ ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งทำให้มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน แล้วเส้นตรงคู่นั้นขนานกัน ซึ่งก็สอดคล้องกับทฤษฎีบทกลับที่ว่า ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน และมีเส้นตัด แล้วมุมแย้งมีขนาดเท่ากัน ซึ่งก็สามารถสรุปได้ว่า เมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง เส้นตรงคู่นั้นขนานกัน ก็ต่อเมื่อมุมแย้งมีขนาดเท่ากัน ได้เวลาของแบบฝึกหัดแล้วสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้ ก็คือ จากรูปที่กำหนดให้ จงหาว่าเส้นตรง รังสี หรือส่วนของเส้นตรงคู่ใดขนานกัน พร้อมทั้งให้เหตุผล โดยจะประกอบไปด้วย 2 ข้อด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้ว กดหยุดวิดีโอและทำแบบฝึกหัด จากนั้นเราจะมาเฉลยพร้อมกันนะครับ โอเค ทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ งั้นเรามาเฉลยข้อที่ 1 กันดีกว่า โดยในการทำโจทย์ เราต้องสังเกตก่อนว่า ข้อนี้โจทย์เขากำหนดอะไรมาบ้าง ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่า มุม EAC และมุม ACB มีขนาดเท่ากัน และถ้าสังเกตดีๆแล้ว จะเห็นว่ามุม EAC และมุม ACB เป็นมุมแย้งกัน โดยเกิดจากการตัดผ่านของส่วนของเส้นตรง AC ระหว่างรังสี AE และส่วนของเส้นตรง BC นั่นเอง ซึ่งก็ตรงกับทฤษฎีบทที่ว่า ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งทำให้มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน แล้วเส้นตรงคู่นั้นขนานกัน จึงสามารถสรุปได้ว่า รังสี AE ขนานกับส่วนของเส้นตรง BC นั่นเอง เรามาดูโจทย์ข้อ 2 กันดีกว่า โดยข้อนี้ก็เหมือนกับข้อที่แล้วเลย ถ้าเราสังเกตดีๆแล้วก็จะเห็นได้ว่าโจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง โดยสิ่งที่โจทย์กำหนดมานั่นก็คือเส้นตรง AB และเส้นตรง DC ที่มีเส้นตรง DA ตัดผ่าน และเส้นตรง AB เส้นตรง DC ที่มีเส้นตรง CB ตัดผ่าน ซึ่งถ้าสังเกตดีๆแล้วล่ะก็จะเห็นได้ว่าขนาดของมุมที่เส้นตรง AD ตัดผ่านเส้นตรง AB และเส้นตรง DC นั้นมีขนาดเท่ากันคือ 110 องศา และเป็นมุมแย้งกัน และบริเวณที่เส้นตรง CB ตัดผ่านเส้นตรง DC และ AB นั้นมีขนาด 100 องศาเท่ากัน ซึ่งก็เป็นมุมแย้งกันอีกด้วย โดยตรงกับทฤษฎีบทที่ว่าถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งทำให้มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน แล้วเส้นตรงคู่นั้นขนานกัน ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง DC นั่นเอง หวังว่าทุกคนคงจะคล่องกันแล้วนะครับ ไหนเราลองมาทำโจทย์ข้อนี้กันดีกว่า ข้อนี้โจทย์กำหนดให้ว่า เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD และมีเส้นตรง PQ เป็นเส้นตัด จงหาค่าของ A กดหยุดวิดีโอและทำโจทย์ข้อนี้กันก่อน เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะครับโจทย์ข้อนี้เขากำหนดอะไรมาให้บ้าง สามารถสังเกตได้จากรูปเลย ก็เนื่องจากเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD และมีเส้นตรง PQ เป็นเส้นตัด และจากรูปจะเห็นว่า มุม BRS และมุม CSR เป็นมุมแย้งกัน และใช้ทฤษฎีบทที่ว่า ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน และมีเส้นตัดแล้ว มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน จากนั้นจึงสามารถนำขนาดของมุม BRS และขนาดของมุม CSR มาแก้สมการเพื่อหา A ได้เลย จะได้ว่า 3A ลบ 32 เท่ากับ 115 จากนั้นก็แก้สมการ และคำตอบของเรา A มีค่าเท่ากับ 49 นั่นเอง เรามาต่อกันที่ข้อสุดท้ายดีกว่า ข้อนี้โจทย์กำหนดให้ส่วนของเส้นตรง AB ขนานกับส่วนของเส้นตรง CD โดยมุม ABO เท่ากับ 50 องศา และมุม BCD เท่ากับ 72 องศา จงหาขนาดของมุม CBO กดหยุดวิดีโอแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะครับ สำหรับข้อนี้ก่อนทำต้องดูดีๆว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง จากภาพจะเห็นได้ว่าส่วนของเส้นตรง AB ขนานกับส่วนของเส้นตรง CD และมีส่วนของเส้นตรง BC เป็นเส้นตัด ถ้าสังเกตดีๆแล้วล่ะก็ จากทฤษฎีบทที่ว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันและมีเส้นตัดและมุมแย้งมีขนาดเท่ากันดังนั้นจะได้ว่ามุม ABC มีขนาดเท่ากับมุม BCD นั่นเอง นั่นก็แสดงว่ามุม ABC นั้นมีขนาดเท่ากับ 72 องศา และมุม ABO ที่โจทย์กำหนดให้นั้นมีขนาดเท่ากับ 50 องศา ดังนั้นเราก็จะสามารถหาได้แล้วว่ามุม CBO มีค่าเท่ากับ 72 บวก 50 ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าขนาดของมุม CBO นั้นคือ 122 องศานั่นเอง
เป็นไงกันบ้างครับ หวังว่าคงจะสนุกและได้รับความรู้กันไปเต็มอิ่มเลยนะครับ จากที่เราเรียนมา พอจะสรุปได้ว่า
เมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง เส้นตรงคู่นั้นขนานกัน ก็ต่อเมื่อมุมแย้งมีขนาดเท่ากันนั่นเอง
สำหรับวันนี้ครูเอ็มมีสาระดีๆมาฝากเพียงเท่านี้ เรื่องต่อไปจะเป็นอะไรคอยติดตามกันนะครับ บ๊ายบาย